ดอลล่าร์ พี่แอมันจะทำอะไรกับกระโปรงฟ้า ดอลล่าร์ พี่เพอัดเสียงอยู่ เดิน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 ดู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  ดอลล่าร์ดอลล่าร์ไม่เอาพี่แอช่วยหนูด้วย แม่พี่แอพี่แอค่ะ บายบายดอลล่าร์ ทำอะไรอะ
เรากำลังตามติดผู้หญิงใจร้ายครับ ไล่หมาออกจากบ้าน
ไม่ได้ไล่เขาหนีออกไปเองดูหมาวิ่งหนีไปเอง
ดูสิครับ น่าสงสารมากดอลลาร์ดอลลาร์ออกจากบ้าน
ไม่ได้ไล่ดอลล่าร์ออกไปเองก็ดอลล่าร์มาดมกระโปรงอะ
ดู กลัวดอลลาร์เหรอ
กลัวไม่เคยโดนดอลล่าร์ตะกุยเหรอ
ทุกแต่ทุกคนรักดอลลาร์นะ
ฟังก็รักแต่ฟังไม่แสดงออก
เรามาดูสภาพดอลลาร์ที่ถูกไล่ออกจากบ้านนะครับท่านผู้ชม ดอลลาร์ น่าสงสารครับตอนนี้มืด แต่ดอลลาร์ไปฉี่ที่ล้อรถ โอเค